มาดามครับขายฝากกับจำนองนี่เหมือนกันไหมครับต่างกันยังไงอะครับ
จริงๆแล้วขายฝากกับจำนองต่างกันค่ะ ขายฝากคือการที่เขาน่ะขายทรัพย์สินให้กับผู้รับขายฝาก แล้วก็ได้กำหนดระยะเวลาที่จะให้เขาอะมาไถ่คืน ระยะเวลาที่จะมาไถ่คืนเนี่ยจะชัดเจนเลยอาจจะเป็น 1 ปี 2 ปี 3 ปีอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกำหนดชัดเจนว่าดอกเบี้ยต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โดยตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 1.25% หรือว่าปีละ 15% นั่นเอง แต่ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับการเจรจานะคะ อาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้ แต่สูงกว่านั้นไม่ได้นะจ๊ะนะคะสำหรับขายฝากเนี่ยเราก็ต้องระวัง เพราะว่าถ้าสมมติว่าถึงระยะเวลาไถ่ถอนแล้ว แล้วผู้ขายฝากไม่ยอมเอาเงินมาไถ่ถอนเนี่ยนะ ทรัพย์นั้นน่ะก็จะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้รับขายฝากได้แบบอย่างง่ายดายอะแต่ในส่วนของจำนองเนี่ยจะบอกว่าจำนองอย่างเช่นเราซื้อบ้านใช่ไหมเราก็ไปจำนองกับธนาคาร ก็คือเอาเงินธนาคารไปให้เจ้าของบ้านเดิมแล้วเราก็จำนองกับธนาคารหรือจำนองกับนายทุนเนี่ย กรรมสิทธิ์อะค่ะยังเป็นของ ผู้จำนองอยู่ กรรมสิทธิ์จะยังไม่ใช่ของผู้รับจำนองนะคะ เพียงแต่ว่าเอาทรัพย์สินเนี้ยเอาบ้านหลังเนี้ยเอาคอนโดห้องเนี้ยไปค้ำประกันเจ้าหนี้ เจ้าหนี้เนี่ยที่เป็นผู้รับจำนองเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์แบบยึดบ้านหลังนั้นโดยตรงถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปเอาเงินไปไถ่ถอนใช่ไหมไม่มีสิทธิ์นะคะ จะต้องทำการฟ้องนะคะ บังคับคดีนะคะ บังคับขายแล้วก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะจึงสามารถที่จะยึดทรัพย์นั้นได้ การที่แบบว่าเราจะอยากใช้ทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ที่เราเคยสะสมไว้มาเป็นเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจหรือแบบในจังหวะชีวิตนั้นๆน่ะก็ต้องดูให้ดีดังนั้นทุกอย่างนะคะเอกสารสัญญาจะชัดเจนมากนะคะที่กรมที่ดิน ถ้าเรารู้ว่าเราสามารถเอาเงินเนี่ยมาจ่ายค่าดอกเบี้ยหรือว่าจ่ายค่าเงินต้นที่ไถ่ถอนคืนได้เนี่ยทุกอย่างก็จะไม่เกิดปัญหา ก็ลองศึกษากันดูดีๆว่าแบบไหนนะคะเหมาะสำหรับเรามากกว่ากันใครอยากได้ความรู้อสังหาดีๆก็อย่าลืมกดติดตามมาดามกดไลค์เป็นกำลังใจให้มาดามด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ